พระเจ้าพระองค์อยู่ไหน จอห์น บีเวีย บทที่ 2 เพื่อนร่วมทางมากมาย เมื่อคริสเตียนเจอกับพายุแห่งความทุกข์ลำบาก พวกเขาจะทะยานมาด้วยความงามที่มากกว่า พวกเขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่เติบโตที่สันเขา ซึ่งถูกพัดกระหน่ำด้วยสายลม แต่ก็เป็นต้นไม้ที่เราได้พบกับเนื้อไม้ที่แข็งแรงที่สุด บิลลี่ เกแฮม พระเยซูทรงเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระวิญญาณทรงนำพระองค์ไปยังถิ่นกันดาร ลูกาบทที่ 4 ข้อ 1 ยินดีต้อนรับสู่ถิ่นทุรกันดาร คุณแปลกใจกับเสียงเชียร์อันสดใสต้อนรับนี้หรือไม่ โดยปกติแล้วเราไม่คาดหวังว่าการใช้ชีวิตในทะเลทรายฝ่ายวิญญาณจะเป็นเรื่องดี แต่คุณจำเป็นต้องรู้ว่าพระบิดาผู้ทรงรักเรานั้นให้คุณค่าของสถานการณ์นี้ไว้สูงมาก และตอนนี้คุณก็มีเพื่อนอยู่ร่วมทางมากมาย ถ้าคุณคิดว่าถิ่นทุรกันดารเป็นสิ่งที่ควรเลี่ยงในเส้นทางความเชื่อของคุณ ผมก็อยากจะให้คุณลองคิดดูใหม่ ความจริงก็คือในถิ่นทุรกันดารเราจะพบกับรอยเท้าแห่งผู้ชอบธรรมนับไม่ถ้วน แม้กระทั่งพระบุตรของพระเจ้าก็ยังใช้เวลายาวนานในสถานที่แห่งนี้ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเราเข้าไปในถิ่นทุรกันดารนั้น เราอยู่กับเพื่อนร่วมทางมากมาย ไม่ได้อยู่คนเดียว อย่าตำหนิผมว่าให้รายชื่อยาวเหยียด เพราะรายชื่อของผู้ที่เคยอยู่ในถิ่นทุรกันดารนั้นมีมากจริงๆ แน่นอนว่าผมเคยกล่าวถึงโยบผู้ที่คัมภีร์กล่าวบรรยายเอาไว้ว่าเป็นคนยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาชาวตะวันออก โยบบทที่ 1 ข้อ 3 เขาสูญเสียทุกอย่าง ทรัพย์สิน ลูก สุขภาพ การสนับสนุนของภรรยา โยบผู้เป็นชายที่ยอดเยี่ยมและชอบธรรม กลับถูกเพื่อนสนิทกล่าวหาว่าเขาแอบทำบาป โยบสิ้นหวังมากท่ามกลางถิ่นทุรกันดารนี้ จนพูดออกมาว่าหากเขาไม่เกิดมาก็คงจะดีกว่า ในถิ่นทุรกันดารคุณจะได้เดินกับอับราฮัม ชายผู้มั่งคั่งจากเมืองเอิร์นซึ่งมีสุขภาพดี แต่พระเจ้าทรงให้เขาสละทุกสิ่ง และเริ่มต้นเดินทางเพื่อไปหาแผ่นดินแห่งพันธสัญญา และซาราก็อยู่ตรงนั้นกับเขาทุกย่างก้าว การเดินทางส่วนใหญ่ของพวกเขานั้นก็อยู่ในทะเลทราย โมเสสคุ้นเคยกับถิ่นทุรกันดารอย่างมาก เขาเคยถูกเลี้ยงดูในวังของฟาโรห์ในฐานะเจ้าชาย ทว่าหลังจากที่เขาฆ่าชาวอียิปต์คนหนึ่ง เขาก็ต้องหนีไปอยู่ในถิ่นทะเลทรายอันแสนไกลโพ้น เลี้ยงแกะอยู่ 40 ปี เขาเองได้พบกับพระเจ้าในพุ่มไม้ไฟ ที่ทะเลทรายนั้น ขณะที่โมเสสกำลังเลี้ยงฝูงแกะของเยโธรผู้เป็นพ่อตา ปุโรหิตแห่งมีเดีย เขาต้อนฝูงแกะไปยังอีกด้านหนึ่งของถิ่นกันดารและมาถึงโฮเร็บภูเขาของพระเจ้า ทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่เขาเป็นเปลวไฟลุกโชนในพุ่มไม้ โมเสสเห็นแล้วว่าต้นไม้นั้นมีไฟลุกโชน ก็ไม่ได้มอดไหม้ ดังนั้นโมเสสจึงคิดว่า เราจะเข้าไปดูสิ่งที่ประหลาดนี้ว่า ทำไมพุ่มไม้นั้นจึงไม่มอดไหม้ เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ทอดพระเนตร เห็นโมเสสเดินเข้ามาดู พระเจ้าจึงทรงเรียกเขาจากพุ่มไม้นั้นว่า โมเสส โมเสส โมเสสทูลว่า ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ อพยพบทที่ 3 ข้อ 1 ถึงข้อ 4 จากนั้นเราก็รู้ว่าโมเสสเดินทางไปยังอียิปต์และนำประชากรของเขาออกมาจากอียิปต์แน่นอนว่าเพื่อไปยังถิ่นทุรกันดาร ในถิ่นทุรกันดารเราได้พบกับโยเซฟลูกชายสุดโปรดของพ่อ โยเซฟถูกโยนลงไปในหลุมด้วยน้ำมือเหล่าพี่ชายของเขาเอง จากนั้นจึงถูกขายไปเป็นทาสในอียิปต์แล้วก็ถูกขังไว้ในคุก หลังจากถูกกล่าวร้ายในข้อหาที่เขาไม่ได้กระทำที่ในคุกของฟาโรห์นั่นเอง พระเจ้าปรากฏพระองค์กับโยเซฟ และโยเซฟก็เริ่มตีความฝันให้กับพนักงานเชิญจอก และพนักงานทำขนมปัง นี่เป็นการเตรียมให้เขาได้ตีความฝันของฟาโรห์ในอนาคต โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัว จากนั้นก็มีกษัตริย์ดาวิด ซามูเอลได้เผยพระวจนะเอาไว้ว่าเขาจะได้เป็นกษัตริย์คนต่อไป แต่ทว่าไม่นานหลังจากนั้น ดาวิดก็พบว่าตนเองถูกเตรียมไว้สำหรับบัลลังก์โดยการต้องไปอาศัยอยู่ในถ้ำ และเดินทางไปในถิ่นทุรกันดาร จากนั้นพระเจ้าจึงมาปรากฏกับดาวิดในฐานะพระผู้เลี้ยงของเขา พระกำลังของเขา โล่ของเขา และเป็นป้อมปราการของเขา ยอห์นผู้ให้บัพติศมาถูกเรียกให้เป็นผู้เผยพระวจนะที่ยิ่งใหญ่ พ่อของยอห์นบอกเขาเกี่ยวกับนิมิตนี้ แต่ทว่ากลับเป็นในถิ่นทุรกันดารไม่ใช่ในโรงเรียนพระคัมภีร์ ที่พระเจ้าสำแดงพระองค์เองให้กับยอห์น ผู้จบลงด้วยการอาศัยอยู่ในเขตทะเลทรายของยูเดียน สวมเสื้อหนังสัตว์และกินแมลง ในพระธรรมลูกาบทที่ 3 ข้อ 2 ถึงข้อ 3 กล่าวเอาไว้ว่า พระวจนะของพระเจ้าก็ได้มาถึงยอห์นบุตรเสคาริยาในถิ่นกันดารเขาไปแทบทุกลุ่มแม่น้ำจอร์แดน ประกาศบัพติศมาแห่งการกลับใจใหม่ เพื่อรับการอภัยบาปในถิ่นทุรกันดารของอาระเบียนั่นเองที่พระเจ้าเปิดเผยความลึกลับของสิ่งที่จะกลายมาเป็นพันธสัญญาใหม่ ให้อัครทูตเปาโล ผู้ซึ่งเขียนว่าพระประสงค์ของพระเจ้าก็เพื่อสำแดงพระบุตรของพระองค์ในข้าพเจ้า เพื่อให้ข้าพเจ้าประกาศพระบุตรนั้น ท่ามกลางชาวต่างชาติ ข้าพเจ้าก็ไม่ได้ปรึกษามนุษย์คนใด ทั้งไม่ได้ขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม เพื่อพบบรรดาคนที่เป็นอัครทูตก่อนข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้า ตรงไปยังประเทศอาระเบีย กาลาเทียบทที่ 1 ข้อ 16 ถึง 17 อัครทูตยอห์น ได้รับวิวรณ์ของพระเยซูคริสต์ในที่ใด ข้าพเจ้ายอห์นผู้เป็นพี่น้องและเพื่อนของท่าน ผู้ร่วมในการทนทุกข์และร่วมในอาณาจักรและในการอดทนอดกลั้นทั้งหมดซึ่งเกิดขึ้นกับเรา ในพระเยซู ข้าพเจ้ามาอยู่ที่เกาะปัสมอส เพราะประกาศพระวจนะของพระเจ้า และคำพยานเรื่องพระเยซู วิวรณ์บทที่ 1 ข้อ 9 ปัสมอสเป็นเกาะที่ถูกทิ้งร้าง เป็นสถานที่อันเหมาะสมสำหรับประสบการณ์แบบถิ่นทุรกันดาร แต่สำคัญที่สุดคือ คุณมีพระเยซู ร่วมทางเดินไปด้วย หลังจากพระเยซูได้รับพรต่อหน้าสาธารณชน โดยพระบิดาของพระองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็นำพระองค์เข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อเผชิญกับการทดลองของมารซาตาน ผมได้สังเกตว่านี่มักเป็นแบบแผนก็คือ พระเจ้าสำแดงให้เราเห็นถึงสิ่งที่พระองค์ตั้งใจจะทำผ่านตัวเราในอนาคต จากนั้นพระองค์ก็จะนำเราเข้าไปยังถิ่นทุรกันดาร เพื่อเตรียมเรา ถ้าหากถิ่นทุรกันดารเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเราผู้ชอบธรรมที่ยิ่งใหญ่ และสำหรับพระเยซูองค์จอมเจ้านายของเรา ดังนั้น ผมก็พอจะเข้าใจได้ว่าคงเป็นเรื่องดี ถ้าหากจะใช้เวลาสักช่วงหนึ่ง อยู่ในทะเลทราย ถึงแม้ว่าผมปรารถนาอยากจะให้มีทางที่ง่ายกว่านี้ก็ตาม ถิ่นทุรกันดารนั้นเป็นสิ่งซึ่งพระเจ้าทดสอบเรา ทำให้เราถ่อมใจ เสริมกำลังเรา และขัดเกลาเรา นี่คือสนามเตรียมความพร้อมสำหรับงานในอนาคตที่จะเกิดผลในอาณาจักรของพระองค์ สิ่งน่าตื่นเต้นที่สุดเกี่ยวกับถิ่นทุรกันดารคือ นี่เป็นสถานที่ซึ่งพระเจ้าเปิดเผยพระองค์เอง ในรูปแบบสดใหม่ ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ได้เขียนเอาไว้ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงปลอบโยนซีโยนอย่างแน่นอน และจะทอดพระเนตรซากปรักหักพังทั้งปวงของซีโยนด้วยความเอ็นดูสงสาร พระองค์จะทรงทำให้ทะเลทรายของซีโยนเป็นเหมือนสวนเอเดนที่ทิ้งร้างของเธอเหมือนอุทยานขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่นั่นจะมีความปลาบปลื้มยินดี มีการขอบคุณพระเจ้า และเสียงร้องเพลงไพเราะ อิสยาห์บทที่ 51 ข้อ 3 ในสวนเอเดนเป็นสถานที่ซึ่งพระเจ้าสำแดงพระองค์เองแก่อาดัมและมีสามัคคีธรรมร่วมกันที่นั่น ในถิ่นทุรกันดารคุณจะหิวกระหายหาพระองค์ ดังนั้นเมื่อพระเจ้าเตรียมพร้อมที่จะสำแดงพระองค์ในภาวะที่คุณตกต่ำและมีสมาธิมากขึ้น คุณจะสามารถหันออกไปจากสิ่งทั้งหลายในชีวิตและหันไปหาพระองค์ได้ง่ายขึ้น หากเราจะตอบสนองต่อการเรียกที่พระเจ้ามีต่อเรา ประสบการณ์ของเราเป็นเช่นนี้ในถิ่นทุรกันดาร พระเจ้าสำแดงพระองค์กับเราในวิธีใหม่ อิสยาห์บทที่ 45 ข้อ 15 กล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของอิสราเอล แน่ทีเดียว พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ทรงซ่อนพระองค์เองไว้ สำหรับคนเหล่านั้นที่ปรารถนาพระองค์แล้ว การที่พระองค์ทำแบบนี้ก็เพื่อให้พวกเขาหิวกระหายการสามิคธรรมอันติดสนิทกับพระองค์มากยิ่งขึ้น และพระองค์ก็ยังซ่อนพระองค์เองจากคนเหล่านั้นที่ไม่หิวกระหายหาพระองค์ พระองค์ไม่ใช่ของตาย พระองค์จะไม่มีวันถูกมองว่าเป็นของธรรมดา หิวกระหายพระเจ้า สำหรับคนเหล่านั้นที่แสวงหาพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจ พระองค์จะสำแดงพระองค์เองแก่เขา จำเอาไว้ว่าพระเจ้าตรัสว่า พระองค์นำลูกหลานอิสราเอลเข้าไปยังถิ่นทุรกันดารเพื่อทำให้พวกเขาถ่อมลง และทำให้พวกเขาหิวกระหาย อย่างไรก็ดีแทนที่พวกเขาจะหิวกระหายหาพระเจ้า แบบที่โยชูวาทำ พวกเขากลับกระหายหาสิ่งที่พระเจ้าเอาไปจากพวกเขา ดังนั้นแล้วเมื่อพระองค์มาปรากฏกับพวกเขา เหมือนอย่างที่พระองค์ปรากฏกับโมเสส พวกเขาก็ไม่ได้รู้สึกอยากจะเจอพระองค์ พวกเขาปฏิเสธพระองค์ เราพบในเฉลยธรรมบัญญัติที่เขียนเอาไว้ว่า เมื่อพวกท่านได้ยินพระสุรเสียงจากความมืดทึบ ขณะที่ภูเขามีไฟลุกโชน บรรดาหัวหน้าเผ่าและผู้อาวุโสของพวกท่านมาหาข้าพเจ้า และพวกเขากล่าวว่า พระยาเวห์พระเจ้าของเราทรงสำแดงพระเกียรติสิริและพระบารมีของพระองค์ และเราได้ยินพระสุรเสียงจากเปลวไฟ วันนี้เราได้เห็นพระเจ้าตรัสกับมนุษย์ และมนุษย์ยังมีชีวิตอยู่ แต่บัดนี้ทำไมเราจึงต้องตายเล่า เปลวไฟอันน่ากลัวนี้คงเผาเราเป็นจุณทีเดียว เราจะต้องตายแน่ หากเราได้ยินพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของเราต่อไป มนุษย์คนใดหนอสามารถได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้า ผู้ทรงพระชนอยู่ ตรัสจากเปลวไฟ เหมือนที่เราได้ยินแล้วยังมีชีวิตรอดอยู่ท่านจงเข้าไปใกล้ และฟังทุกอย่างที่พระยาเวห์พระเจ้าของเราได้ตรัสแล้วกลับมาบอกเราถึงสิ่งที่พระยาเวห์พระเจ้าของเราตรัสแก่ท่านเราจะฟังและปฏิบัติตามเฉลยธรรมบัญญัติบทที่5ข้อ 23 ถึง 27 อีกครั้งหนึ่งที่พระเจ้าปรารถนาจะเปิดเผยพระองค์เองในถิ่นทุรกันดารอย่างที่พระองค์ทำกับโมเสสแต่พวกเขากลับถอยออกไป และขอร้องโมเสสว่าท่านจงเข้าไปใกล้และฟังทุกอย่างที่พระยาเวห์พระเจ้าของเราตรัสเถิดแล้วกลับมาบอกเราถึงสิ่งที่พระยาเวห์พระเจ้าของเราตรัสแก่ท่าน เราจะฟังและปฏิบัติตาม น่าเศร้าที่ประชากรเหล่านี้ไม่เคยรู้จักกับพระเจ้าจริงๆพวกเขาเพียงแต่รู้เรื่องของพระองค์ ดังนั้นแล้วพวกเขาจึงไม่สามารถทำตามที่พระองค์สั่งได้เพราะพวกเขาไม่รู้จักพระองค์พวกเขาจึงไม่เคยเห็นแผ่นดินที่ทรงสัญญาว่าจะให้กับพวกเขาแต่กลับต้องตายอยู่ในถิ่นทุรกันดารเมื่อพระเจ้านำเราเข้าไปยังถิ่นทุรกันดารเหมือนที่พระองค์ทำกับยอห์นโมเสสดาวิดโยเซฟเปาโลและคนอื่นๆมันมักจะเป็นการทดสอบว่าเรามีความหิวกระหายหาพระองค์หรือหิวกระหายหาความสะดวกสบายและความสุขที่ทำให้เรามีค่าน้อยลงยากอบเขียนเอาไว้ว่าเมื่อท่านทูลขอท่านไม่ได้รับเพราะท่านขอด้วยแรงจูงใจผิดๆเพื่อจะนำไปปรนเปรอตนเองพวกไม่ซื่อต่อพระเจ้าท่านไม่รู้หรือว่าการเป็นมิตรกับโลกคือการเกลียดชังพระเจ้า ผู้ใดเลือกที่จะเป็นมิตรกับโลกก็เป็นศัตรูต่อพระเจ้า ท่านคิดหรือว่าพระคัมภีร์กล่าวอย่างไร้เหตุผลที่ว่า จิตวิญญาณซึ่งพระเจ้าทรงให้อยู่ในเรานั้น อยากให้เราเป็นของพระเจ้าเท่านั้น แต่พระองค์ประทานพระคุณแก่เรามากยิ่งกว่านั้นอีก ด้วยเหตุนี้พระคัมภีร์จึงกล่าวว่าพระเจ้าทรงต่อสู้ผู้หยิ่งจองหองแต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ ดังนั้นแล้วท่านจงยอมจำนนต่อพระเจ้า จงยืนหยัดต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีไปจากท่าน จงเข้ามาใกล้พระเจ้าและพระองค์จะเสด็จเข้ามาใกล้ท่าน คนบาปทั้งหลายจงล้างมือให้สะอาดคนสองใจจงชำระใจให้บริสุทธิ์ยากอบบทที่4ข้อ3ถึงข้อ8เมื่อเราถูกดึงดูดให้เข้าใกล้พระเจ้าโดยการแสวงหาพระองค์ด้วยสุดใจของเรา และพระองค์ก็จะเข้ามาใกล้เราด้วยลูกหลานของอิสราเอลนั้นสนใจในสิ่งที่ตนเองปรารถนาในวงเล็บกิเลสมากกว่าสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาพวกเขาเป็นคนล่วงประเวณีแสวงหาความสะดวกสบายและความปลอดภัยที่วิถีของโลกอาจนำให้เขาได้ ไม่นานพวกเขาก็หลงลืมไปว่า สิ่งของมีค่าหรูหราเหล่านี้ไม่อาจช่วยอียิปต์หรือกองทัพของพวกนั้นได้พระเจ้าตรัสว่าในการจะเข้าใกล้พระองค์ เราต้องทำสองอย่าง ประการแรก เราจำเป็นต้องชำระมือของเรา2โครินธ์บทที่7ข้อ1กล่าวว่าท่านที่รัก ในเมื่อเรามีพระสัญญาเช่นนี้ ก็ขอให้ชำระตนเองจากทุกสิ่ง ที่ทำให้ร่างกายและจิตวิญญาณแปดเปื้อน จงทำให้ความบริสุทธิ์สมบูรณ์ พร้อมด้วยความเกรงกลัวพระเจ้า ความบาปนั้นแยกเราออกจากพระเจ้า แต่ความชั่วช้าของเจ้าต่างหากที่ได้แยกเจ้าออกจากพระเจ้าของเจ้า บาปของเจ้าทำให้พระองค์ซ่อนพระพักตร์จากเจ้า พระองค์จึงไม่สดับฟัง อิสยาห์บทที่59ข้อ2ประการที่2คือ เราต้องชำระหัวใจของเรา กุญแจสำหรับการทำอย่างนี้คือ สิ่งที่ยากอบกล่าวว่า คนสองใจจงชำระใจให้บริสุทธิ์ คนสองใจนั้นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่างฝ่ายเนื้อหนังและฝ่ายวิญญาณ พวกเขาไม่ได้ทุ่มเทใจและความรักในสิ่งที่เป็นของพระเจ้า โคโลสีบทที่3ข้อ1ถึง2กล่าวว่า ในเมื่อทรงให้ท่านทั้งหลายเป็นขึ้นมากับพระคริสต์แล้ว ก็จงให้ใจของท่านจดจ่อกับสิ่งที่อยู่เบื้องบน ที่ซึ่งพระคริสต์ประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า จงให้ความคิดของท่านจดจ่ออยู่กับสิ่งเบื้องบน ไม่ใช่สิ่งฝ่ายโลก สิ่งที่คุณพยายามแสวงหาอย่างขันแข็งนั้นคือ คุณตั้งค่าให้ความรักในใจคุณ เมื่อคุณรักสิ่งใด ก็เหมือนกับการที่คุณดัดใจตนเอง ให้หาสิ่งนั้นเสมอ เหมือนกับการดัดผม เมื่อผู้หญิงดัดผมของเธอ เส้นผมจะถูกเปลี่ยนแปลงในทางเคมี และงอตัว ตอนนี้เธอก็จะมีผมหยิก เพราะผมของเธอนั้นถูกตั้งค่าให้งอ คุณสามารถลองดึงผมให้ตรง แต่เมื่อคุณปล่อยมือ มันก็จะเด้งกลับไปในสภาพที่ถูกตั้งค่าเอาไว้ ผู้คนอาจไปโบสถ์ร้องเพลงในทีมนมัสการ และมีส่วนในกิจกรรมแบบคริสเตียน แต่ทว่าในใจของพวกเขาอยู่ที่ไหน เมื่อพวกเขาไม่ได้ทำอะไรที่เป็นกิจกรรมแบบคริสเตียน มันก็จะไปอยู่ที่ซึ่งมันถูกตั้งค่าไว้ ทันทีที่พวกเขาออกจากอาคารของโบสถ์หรือออกจากบรรยากาศแบบคริสเตียน จิตใจของพวกเขาจะเด้งกลับไปเป็นแบบที่ถูกตั้งค่าเอาไว้ เช่นเดียวกับที่ผมถูกดัดนั้นเด้งกลับมา ผมได้คุยกับหลายคนจากหลายคริสตจักรทั่วประเทศ พวกเขาร้องเพลงนมัสการ จดบันทึกคำเทศนาลงบนโทรศัพท์ของพวกเขา หรือกระทั่งสละเวลามาทำภารกิจต่างๆของคริสตจักร แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี ทว่าระหว่างการนมัสการและระหว่างการทำงานอาสาสมัครนั้น พวกเขาพูดคุยกันแต่เรื่องกีฬา เงิน เสื้อผ้า ข่าวร้อนบนโซเชียลมีเดีย งานอดิเรก เพศตรงข้าม อาหาร การไปช้อปปิ้ง แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือที่ชื่นชอบ และสิ่งอื่นๆที่เป็นของโลก พวกเขาตื่นเต้นเมื่อได้สนทนาเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ แต่สำหรับการอ่านพระคัมภีร์ การอธิษฐาน การทำภารกิจเพื่อคนอื่น หรือแม้กระทั่งการไปโบสถ์เอง กลับเป็นเรื่องที่พวกเขาทำไปเพียงเพราะเป็นหน้าที่ เมื่อผู้ชายตกหลุมรักหญิงสักคน และมั่นหมายเอาไว้เพื่อที่จะแต่งงาน คุณจะไม่บอกให้เขาพูดและคิดเกี่ยวกับผู้หญิงนั้น แต่เธอจะอยู่ในใจของเขาตลอดเวลา และมันจะเป็นความตื่นเต้นอยู่ในเสียงของเขา เมื่อเขาพูดชื่อเธอออกมา เหตุผลก็เพราะความรัก หรือหัวใจของเขานั้นถูกตั้งค่าไว้ที่เธอ เขาไม่ได้มีสองใจ ไม่ได้คิดถึงผู้หญิงคนอื่น เขากำลังมีความรัก ดาวิดกล่าวในสดุดีบทที่ 16 ข้อ 8 ข้าพเจ้าให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ต่อหน้าข้าพเจ้าเสมอ หัวใจของเขาไม่มีอย่างอื่นอีก หัวใจของเขานั้นบริสุทธิ์ เขาไม่ได้มีสิ่งอื่นๆในใจที่จะรักได้แบบเดียวที่เขารักองค์จอมเจ้านาย ความรักที่เขามีต่อพระเจ้านั้นบดบังสิ่งดีอื่นๆที่โลกนี้สามารถให้เขาได้ สิ่งที่เรารัก ชอบ หรือเชื่อมากกว่าพระเยซูนั้น ถูกเรียกว่ารูปเคารพ ดาวิดเขียนเอาไว้ว่า ผู้ใดเล่าจะได้ขึ้นไปยังภูเขาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ใครเล่าจะยืนอยู่ที่ประทับอันบริสุทธิ์ของพระองค์ คือผู้ที่มือสะอาดและใจบริสุทธิ์ ผู้ที่ไม่ได้มอบใจให้แก่รูปเคารพ หรือสาบานโดยอ้างพระจอมปลอม สดุดีบทที่ 24 ข้อ 3 ข้อ 4 คนที่ไม่ได้รัก ชอบ หรือเชื่อในสิ่งใด หรือผู้ใดมากกว่าพระเยซู คือคนที่มีใจบริสุทธิ์ พระเยซูกล่าวในมัทธิวบทที่ 10 ข้อ 37 ว่า ผู้ใดรักบิดามารดายิ่งกว่าเรา ก็ไม่คู่ควรกับเรา ผู้ใดรักบุตรชายบุตรสาวยิ่งกว่าเราก็ไม่คู่ควรกับเรา ในช่วงเวลาแห่งถิ่นทุรกันดารนี้ อย่าให้เราเป็นเหมือนลูกหลานอิสราเอลที่รักในชีวิตฝ่ายโลกมาก จนพวกเขาพลาดโอกาสที่จะได้รู้จักกับพระเจ้าไป อิสยาห์บทที่ 35 ข้อ 1 ข้อ 2 กล่าวว่า ทะเลทรายและดินแดนที่แตกระแหง จะเปรมปรี ถิ่นกันดารจะชื่นชมยินดีและเบิกบาน เหมือนดอกไม้งาม มันจะผลิดอกบาน มันจะชื่นชมยินดีอย่างเปี่ยมล้น และโห่ร้องยินดี มันจะได้รับศักดิ์ศรีแห่งเลบานอน ความโอ่อ่าตระการแห่งคาเมลและชาโลน คนทั้งปวงจะเห็นพระเกียรติสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้า ให้เราร่วมทางกับผู้ชอบธรรมที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ที่เคยไปมาก่อนเราแล้ว ให้เราเข้าใกล้พระเจ้าด้วยมือที่สะอาดและใจบริสุทธิ์อย่างเดียว กับที่ดาวิด โมเสส เปาโล โยเซฟ และคนที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ทั้งชายและหญิงของพระเจ้าเคยทำ เคล็ดลับที่ช่วยให้คุณรอดในการเดินทาง 2. ไม่ว่าคุณรู้สึกเปล่าเปลี่ยวเพียงใด แต่พระเจ้ายังทรงสถิตอยู่ บ่อยครั้ง ประสบการณ์สำคัญในถิ่นทุรกันดารก็คือความรู้สึกว่าพระเจ้าอันตรธานหายไป ในช่วงที่คุณรู้สึกว่าต้องการพระองค์ที่สุด แต่ก็ดูเหมือนว่าพระองค์นั้นห่างออกไปหลายล้านไมล์ คุณจะต้องเข้าใจว่าการสำแดงถึงการทรงสถิตของพระเจ้านั้นมีสองรูปแบบ แบบแรกมีรากฐานพระคัมภีร์ข้อนี้ เราจะไม่มีวันทอดทิ้ง เราจะไม่มีวันละทิ้งท่าน ฮีบรูบท 13 ข้อ 5 นี่คือพระเจ้าทรงสถิตในทุกหนแห่ง เป็นสิ่งที่ดาวิดกล่าวว่า หากข้าพระองค์ขึ้นไปยังสวรรค์ พระองค์ประทับอยู่ที่นั่น หากข้าพระองค์นอนลงในแดนมรณา พระองค์ก็ประทับที่นั่น สดุดีบทที่ 139 ข้อ 8 หากคุณเชื่อในสิ่งที่พระคัมภีร์บอก และเชื่อมั่นในพระเจ้าแล้ว ดังนั้นความจริงก็คือ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร หรือเกิดอะไรขึ้น พระองค์ก็อยู่กับคุณ การสถิตอยู่ของพระเจ้าอีกแบบที่ทุกคนรัก และเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคริสเตียนก็คือ การสำแดงการสถิตคำว่าการสำแดง ในที่นี้หมายถึงการนำสิ่งที่มองไม่เห็นออกมาให้เห็น จากสิ่งที่ไม่ได้ยินเป็นสิ่งที่ได้ยิน สิ่งที่ไม่รู้เป็นสิ่งที่รู้ เมื่อพระเจ้าทำให้พระองค์เองเป็นจริงในมิติทางกายภาพของเราสัมผัสได้ การได้พบพระเจ้าแบบนี้เป็นเรื่องยอดเยี่ยม โดยอาจเกิดขึ้นในการนมัสการ การอธิษฐานส่วนตัว หรือการเดินในป่า ในกิจวัตรประจำวัน และในรูปแบบอื่นๆ มากมายจนนับไม่ได้ ดังนั้นเมื่อคุณหิวและกระหายฝ่ายวิญญาณอยู่ในถิ่นทุรกันดาร ถ้าหากพระเจ้าไม่มาและอวยพรคุณด้วยการทรงสถิตอันงดงาม และน่าอัศจรรย์ ก็จงผ่อนคลายและพักพิงลงบนพระสัญญาของพระองค์ พระสัญญาหลักที่บอกว่าเราไม่มีวันทอดทิ้งท่าน เราจะไม่มีวันละทิ้งท่าน เมื่อเราเฉลิมฉลองพระองค์ แม้ปราศจากการสำแดงการทรงสถิตของพระองค์ ก็สำแดงชัดเจนขึ้นว่าเรารักพระองค์อย่างไม่เสื่อมคลาย